เอาละทุกคนตอนนี้ผมจะมามาบอกเกี่ยวกับเกมนี้ก็คือ be dead H เออ for อันจำนั่นแหละ ผมไม่รู้อะผมอ่านไม่ได้ไม่เลยผมจะขอเรียกเกมนี้ว่า be dead River Simulator กันแล้วกัน ผมชอบเล่นแบบนี้นะมันติดปากหมดแล้ว โอเคผมจะมาบอกวิธีตายทั้งหมดและวิธีหาเงินในสองแบบนะ โอเค เริ่มกันผมจะบอกวิธีหาเงินก่อนกันแล้วกัน แล้วนะ คุณเจอตรงไหนก็ช่างเรื่องของคุณนะครับนะ ต้องรอเวลาเกิดนี่เซิร์ฟเดิมแน่นอน เพราะเกมนี้มันไม่กี่เซิร์ฟนะนะ ไม่ค่อยมีใครเล่น รถชน โอเคจ้ามัน ผมไม่ชิด โอเค อย่างแรกนะ ถ้าคุณอยากได้เงินสักบาทหนึ่งเนี่ย หรือไม่มีเงินสักบาทหนึ่งนะนะ เข้ามาตรงนี้เลยนะนะ มีร้านขายของต่างๆนะ นี่ไปหา เกือบตายแล้วมั้ยล่ะ โอเค เข้านี่ครับนะ ถ้า ถ้าใครอยากได้รายได้น้อยหรือคนจะพายนี่เลยครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ <laughs> โอเค วิธีคือ เก็บกวาดเลือดคนตายเห็นไหมนะ หรือคนจะตก ตกตายแบบนี้เลยก็ได้ นี่นี่ครับ นี่ ผมมีร้อยสี่ใช่ไหมร้อยห้าห้าเฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ละร้อยเจ็ดห้าโอเค ทำแบบนี้สแปมไปเรื่อยๆนะครับนะ นี่ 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 เดี๋ยวนะพอ โอเค ถ้าคุณเกือบตายเนี่ย แล้วคุณรอดไม่ได้นะครับนะ ผมมีวิธีอยู่ นี่ตรงนี้ครับนะ นี่ไปเรื่อยเลย ไปที่ไก่นะ ไก่เกิน ตอนนี้ครับนะ นี่ นี่พัน พันไประวังคนเติมโลบังแล้วมัน <laughs> เอาใบบอมาอันนี้ใส่ครับนะ โอเค วิธีหาเงินก็คือ คน คนเอ่อถ้ามันได้อยู่สองวิธีใน ใน ในหนึ่งอันดับนำนะ โอเค อันดับแรกนะครับนะ ก็คือ อันดับสองนะครับนะ ก็คือให้ ถ้า ถ้าคุณเป็นคนแบบอยากได้เงินแบบจุๆแบบตะกายครับนะ นี่เดินรอตรงนี้ครับปะ โอเค หรือถ้าคุณไม่ อยากเร่งเวลามันเร็วกว่านี้ คุณก็ไปตรง เออไหนวะ บ้านหลังสีแดงนั่นครับนะ นี่ มองซ้ายมองขวานะเดี๋ยวรถชนตาย โอเค บ้านหลังสีแดงคุณเห็นถุงตรงนี้ครับนะ นี่ถุงอาหารครับนะ นี่ เดี๋ยวมันยิงพร้อมกัน โอเค ต้องรอก่อนเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ทีนี้นะเขาคุณได้ถุงมาแล้วก็เดินเดินไปที่ร้านเบอร์เกอร์ที่เดิมครับนะ นี่ใส่ตรงนี้เลย อ่ะ คุณใส่ไปแล้วคุณก็ได้เงินครับนะ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นกล่องอย่างเงี้ยนะ นี่หยิบไป แล้วก็ของขวัญทำทหารต้องอยู่บนนี้นะ มันอาจจะไม่ถึงก็ได้ไม่รู้ ใครมันโดนไล่คนตาย คือโคตรสุดยอดเลยว่ะโดนรถชนตายอ่ะโอเค ได้เบอร์เกอร์แล้ววางตรงนี้ครับแล้วก็ได้เงินเลยโอเค วิธีต่อไปก็คือ ไม่ผมไม่ได้หาเงินละโอเควิธีต่อไปวิธีนี้คือวิธีการตายครับวิธีการตายแรกคลาสสิกครับนี่ครับดูตรงนี้ครับดูตรงนี้กัน นี่ครับ แบบนี้นี่แหละครับวิธีคลาสสิกที่สุดละโอเคออกแล้วเข้าใหม่นะครับแล้วคุณจะเกิดใหม่แน่นอนรับรองโอเค วิธีต่อไปครับ ต้องรอสักพักนึง <laughs> แบบมันน่าจะโหลดช้าหน่อย เออผมเริ่มระบบเกมนี้ไปอย่างนึงครับนะถ้าคุณมีเลือดแบบน้อยมากๆนะแบบน้อยแบบสุดๆเลยครับนะคุณคุณก็จะได้เสียงเหนื่อยมาแบบ แบบนี้ก็ได้นะโอเค เรายังไม่พร้อมทำนะครับนะ อืม ผมทำตัวนี้ไม่หวังได้ไม่เหลือ แต่ รถไฟยังไม่มาใช่ไหมโอเค ไม่ได้ตายต่อไปนะใกล้สุดเลยนี่ก๊อกก๊อก
Get with the program.
แบบนี้เลยครับ <laughs> ง่ายไปโอเคออกเลย แล้วเข้าใหม่ครับนะ โอเควิธีต่อไปเป็นวิธีที่น่าจะคลาสสิกดูเหมือนกันนะนะ อู้เรียบร้อย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวไอเนี่ยเลือดมันนี่หว่าโอเคสักวัน อู้เกิดใจไปเดิมเลยว่ะ โอเค ผมเลยบอกให้ครับนะว่าถนนตรงนั้นมันมีรถผ่านด้วยระวังหน่อยนะ
I will send my condolences to your kangaroo wife.
โอเค วิธีต่อไปก็คือคุณ คุณเออไปตรงนี้ครับนะนี่ ตรงราคาที่เราใช้เมจิก เอ้ยใครที่รู้ดีก็น่าถูกต้องเลยนะนี่มีลูกซองกับน้ำนี่ครับนะน้ำมะนาวนี่กินแล้วแข็งครับนะ
Hmm. He's nice.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเมนใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมสงสัยครับนะอันนั้นเมนใช่ไหม <laughs> โอ้ โอเค เล่นต่อเลย เล่นต่อไปนะช็อตกัน เกิดก่อนนะ เออเข้าๆนะนะเกมเนี้ย หลอนว่ะ มีพรีเมียมด้วย อืมยังไม่ทันได้พูดเลย เอ้ยไม่ชีวิต เอ้ยอย่างแรกคุณเดินมาไปที่ไปที่เดิมนะนะ ไม่ได้ตรงที่มันมีช็อตกันเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเจออะไรแปลก ก็จะข้ามเมื่อมีรถไฟหรือบางสิ่งโอเคได้เลยได้เลยเข้าใจแล้ว
Get with the program.
เลื่อน นั่นแหละ เอ้ย ไปเรื่อยๆเลย ผ่านฝังศพมันมีแถวนี้มันน่าจะมีปืนด้วยนะเนี่ยมันมีปืนใต้นี้ใต้นี้นะ ผมจะไปยิงโดยแถวนี้เลย เอ้ย ไหนใครจะไวกว่า กัน
Ah, you screwed up now. What?
เออ
Come on.
นั่นแหละ <laughs> ตายซ้ำสองว่ะ สุดยอดตายซ้ำสองโอเค วิธีต่อ ต่อไปของคุณนะเป็นวิธีกลางถนนครับนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้คลาสสิกนะ อาจจะเป็นวิธีลับก็ได้ ผมก็ไม่รู้นะ วิธีคลาสสิกที่รถชนก็คือมันทำง่ายสุดและไกลสุดด้วยนะ เรียบร้อยไม่เหลือ เอ้ยถ่ายคลิปอยู่หรือเปล่าวะผมงงโอเคต่อไปถ่ายคลิปอยู่อะ ไม่ได้ชีวิตสิวะ รออะไรเออ โอเค ไปต่อเลยนะนี่ ตายด้วยช่วยกันเลยใช่ไหมเราก็ตายด้วยท่อหล่นนี่แหละ โอ้ เกมนี้พาลงรักษาไม่ค่อยดีเลยว่ะ โอเค เดี๋ยว ไอ้นี่คล้ายๆเพื่อนผมเลยว่ะโอเคทั้งวัน นั่นแหละ จมน้ำตาย เดี๋ยวโอเค ออกต่อเลยเงินหกร้อยฟรีทั้งนั้น โอเค วิธีต่อไปทำนะเป็นวิธีลับนะนะ และวิธีสุดท้ายจะคลาสสิกที่สุดแล้วนะ โอเค รอลังจะโลนะนะ หืมอะไร เอ้า เรียบร้อย เอ้านี่เลย โอเค ค่ะถ้าคุณอยากได้เอวแบบนี้ผมก็มีวิธีอยู่นะครับนะไปที่ชั้นสองแล้วก็เดิน นี่ครับไปทางนี้เลยเฮ้ย แต่ตอนนี้เราจะไป โอ เอ แล้วกัน พอจะขึ้นไปบนเขานะ ก่อนอื่นผมจะไปสอนตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมสอนก่อนนี้แล้วกัน ผมเปลี่ยนใจแล้วเฮ้ยผมผมลืมบอกวิธีตายไป นี่ครับโดดใส่ตรงนี้ <laughs> ไป ค่อยไปโดดเรามีวิธีการตายต้องหลายวิธีนะนะ อืมผมผมคิดอะไรออกแล้วว่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เดินไปแบบนี้เลยโอเคมันอยู่ตรงนี้ครับนะที่เราจะเปลี่ยน โคซอนนี่ แบบนี้ก็เป็นเสียงผู้ชายแบบนี้เสียงผู้หญิงครับนะโอเคไปต่อกัน อืม เอาละเราจะขึ้นเขานะครับนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาตรงนี้ก็ขึ้นได้ด้วยว่ะ เออไม่ดีกว่าเปลี่ยนใจแล้วเรื่องโคตรมากเลยว่ะ เฮ้ย นั่นใกล้สุดละผมจะเลือกอันที่ใกล้สุดก่อนนะนะ จุดเกิดของเราไม่มีวันที่สุดแน่นอน โอเค ทีนี้เราก็ตกลงไป <laughs> เอ๊ะ นั่นแหละ อืมใครพอสะอาดได้เป็นพอสะอาดเลย โอเค วิธีต่อไปนะครับนะเป็นมันมีอยู่สองวิธีนะครับที่จะขึ้นเอาบอลได้นั่นโอเค เราเริ่มกันเลย รอมันจะโหลดออกเกมเข้าเกมออกเกมเข้าเกมนั่นแหละ อืม โอเคเราต่อมาทำผมเนี่ยนะครับนะ ไปทางนี้ครับนะ นี่มันต้องไปทางนี้อย่างเดียวนะนี่ตรงไปเลย คุณเห็นบ้านหลังนั้นนะครับเป็นบ้านของ sniper เองนะครับนะ ผมขอจะเอาสองอันดับนี้มารวมกันเลยก็ได้ครับนะ เพราะว่าเราเดินใจมันก็เสียดายด้วยโอเค ขึ้นมาตรงนี้ครับนะมัน มันมีตรงนี้อยู่ เอ้ยขึ้นตรงนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวนี่มีทางขึ้นตรงนี้ด้วยนะเนี่ยแล้วคุณก็ขึ้นต้นไม้ต้นต้นนี้แล้วก็กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไปนี่กระโดดลงนี้ด้วยนี่กระโดดไปเลย นี่แค่นี้คุณก็ถึงนะครับนะ นี่มันก็จะมีชุดพวกนี้นะ แล้วก็จะมีมีดใช่ไหมแล้วก็มี sniper ที่มันยิงมาหาตัวเองแล้วก็แก้วแก้วใช่ไหมนะโอเค ยิงเลย
Let's settle this like
เลชเดวิช เรียบร้อย โอเค ไม่แค่นี้แหละ ไม่แค่นี้ ไม่แค่นี้ครับไม่แค่นี้โอเคเราจะแถมจากหนึ่งครับนะที่ที่สัญญาไว้ตั้งแต่ต้นต้นคลิปนะครับนะ โอเคถ้าคุณอยากเป็นแบบนั้นเนี่ย มาตามผมได้เลยครับ กำลังโหลดเสร็จแล้วหึอะไร เรียบร้อย เรียบร้อยโอเค ไม่ชีวิต โอ้เกิดใกล้ๆนี่แหละ เดินทางโน้นครับ แล้วคุณจะเจอเป้าหมายอยู่ข้างหน้าคุณ ไปต่อเลย อืมตรงนั้นมันดังขึ้นนี่ขึ้นถึงชั้นนี้แล้วเฮ้ยเกือบเลยแล้ว มากระโดดไปทางนี้อืม ออกอีกทีนึง นี่ไปทีนึง เออแบบนี้ ไว้วิธีสุดแล้วต่อด้วยวิธีสุดท้ายอืมยังไม่ตายอีก โอ้ไปใช้แมสเก็ตใหม่เลย มันน่าจะต้องใช้อีกทีหนึ่งนะผมไม่รู้ ผมเสียวคนมีอันนี้ว่ะ มาช่วยกัน ถ้ามันมีไม้เบสบอลนะให้คุณรีบหนีให้ไวที่สุดเลยนะ โอเคเริ่มได้ ผมผมหวังว่ามันจะทำได้นะ นี่เขาจะตกจากตรงนู้นอีกหนึ่งทีนะนะ เราเติบตรงนี้เดี๋ยว เอ๊บอ้าวเรียบร้อย มาแล้วปิดฉากด้วยแบบนี้เลยอืม แบบนี้นี่แหละครับนะ ใครที่ทำงานแล้วเหนื่อยและได้ยินเสียงนี้นะคงคงจะเหนื่อยจัดนะด้วย มันเป็นการทำลายเออครอบครัวและมิตรภาพเลยครับนะ ไปเราเดินไปนะเราเดินไม่ไหวเลย อืมอืม อันเรื่องเจ็บตัว ไอ้ก็ได้คืออะไรไม่เข้าใจ <laughs> หัวตาดเลยหลังแกก็มีนะให้ให้ให้ความสะอาดอะ เอาเลย ทำได้ไปแล้ว แต่ว่า ไม่ใช่ความสะอาดรักษา อ่ะโอเค ไม่เพียงสำหรับเพียงเท่านี้นะฝากไว้แชร์ subscribe ด้วยเพราะคลิปนี้ผมน่าจะลำบากจัดอะออกเข้าออกเข้าเกมอยู่ได้ก็ขอให้ตั้งใจเลยนะเพราะว่าตอนเนี้ยกราฟผมต่ำลงเรื่อยๆนะบ๊ายบาย